เอาไว้เอาไว้เอา
จิ้มไป
เฮ้ยอุ้ยเอาแล้ว
โอ้
อัศวินอัศวิน
ได้อยู่ผักใส่พอดี บ่ได้ปรุงอีก
ใส่เลย ใส่เลย
ใส่แล้วพี่น้องใส่ผักบัดฮึบ
อืมเฮ็ดคือเบาเท่า
คุณเลิศ ผงชูรส
เลย
แค่ นี่แหละเขาว่าแค่เขาหลายเป็นจั่งซี้ล่ะ
นี่
แค่เฮานี่ละ
อืม
แค่เขาปลูกเอง ไม่ได้แค่เขา
เอาเอิ้นผักเอียงกันนะพี่น้อง ผักอีเลิศบ่ ก็ทำไมบัดนี้ ส่งเหรอ ผักอีเลิศ
แม่นอืม
อย่าเลิศดูกับชีวิต
อืม
อย่ากินรู้ให้กินติดดินคือพวกอ้ายนี่พี่น้องเอ้ย้
เอ ย
จริงได้
เป็นจังไดพี่น้องผมเอาน้ำก่อนพี่น้องขม ขม ขมครับพี่น้อง
ป๊าดเต็มหม้อเนี่ยใส่เบิ่งได้ปะ
เออใส่เบิดแล้วมันยุบลงอยู่พอดี
บ่ปาดบ่
บ่สิใส่ดอกมันมันเปื่อย
หักออก
บ่อยู่หลายดอกอยู่หลายมันเปลียง <laughs> อยู่ส่ำนี้ล่ะ
ใส่ทีหลังใส่ทีหลังนะ
ไปฉีกใช่
เอ้ยฝาหม้อปิดหำบ่ต้องคนฝาหม้อปิดเลยคนทีหลังใจเย็น
ใส่ฟาร์มว่ะโย่
พอดีให้อายมันขึ้นพอดีมันจังนี่มันโอ
หาบล่างฟันมาแปลงพี่น้องเอ้ย
้ บอกเลยเหรออีหลี
หน้าท่านหลังอยู่ หน้ามันได้หับอยู่แมว
สนับสนุนได้เนี่ย
เออ
ไอตัวไหมเตาแก๊สนะ
โอ้
ขอบคุณแก๊สได้ไหมล่ะนะ
ขอบคุณสำหรับเชฟต่อเด้ ถังแก๊สกับปืนยิง
สนับสนุนตังแก๊สมาให้เขา
ใส่หน้าอีกบ่มันหน่อยบ่น่ะ
น้ำปลามาใส่หรอวะ
ใส่อีกก็ได้
ซิมเบิ่งก่อน
อู้
โอ้น้ำปลาใช่ไหม
มันเข้มเด้
ใส่แล้วผมใส่แล้ว
น้ำน้ำใส่อีกก็ได้น้ำใส่อีกเขาว่า ผู้กินเค็มกับผู้กินจางเด้
พอพอพอ
เออพอมันก็สิบกอยู่เออ
มันสิจาง
อืมเอาไปอีกแค่ไหม
เอ้ย
พี่น้องนั่นแหละ
ทั้งกินทั้งให้
เอาวิทย์ครับพี่น้องเป็นง่ายๆคือส่วนตีนวิทย์
อื
ไม่ว่าขี้สอง
มมึงดูน่ะ
พาหนะสนับสนุนโดย หัวหน้าประวิตร
โอ้โห
ขอบคุณขอบคุณไปทางฮอนด้า ที่เฮ็ดมาใส่ดีออกมาให้เฮาราคายางแพง ไทยอันปลาไหลอันเนี้ย
ไม่ทำบ่อย
เสียใจนำผู้บ่ได้กินนี่แหล้ว เดี๋ยวผู้กินก็สิกินก็สิให้แทนนี่แหละ โอ้โห
ฝากไปหาทีมงานอยู่โรงงานนั่นเนี่ย
อืม
คนละการนะ
โอ้มื้อคืนบ่ได้กินนำหมู่เด้อผัดเผ็ดมื้อคืนนี่
เออ
ต้องขอโทษหลายๆอิ่มแรงอิ่มข้าวเมีย
อืมแซ่บอะครับ
เอ้ยเช้านี้ก็กินอ่อมเออที่เพิ่นที่โตเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อแนวใดก็ได้
คือพยาบาลเราอีกแล้ว
ที่มือ ตัวผมบอกผมโยนมาใส่ยังไง
ผงชูรสอีกแล้วนี่ บ่เว้าหลายพี่น้อง ให้ภาพมันบ่งบอกเอาพี่น้อง โอ้น
สนักบ่ได้สมัครบ่ได้ขี้มูกอะไรใส่บ่เนี่ย
นี่ล่ะบ้านข้อยได้เข้าเบ้ากันญ้อนจูบแก้วจูบซ้อนจั่งซี้ล่ะ
ตัวเลยวะ วันนั้นอยากตาย เอาพริกหน่วยป่ะวะ
ใส่อยู่
โอ้ผงนัว
ใส่แมนดูเลย
นี่ล่ะว่าครัวโอเขาบอกว่าผงนัวอยู่ครัวโอ
กูบอกไงเนาะ เปื่อยแล้ว
งั้นบอก มาให้ตัวหอมมากเลยเฮา ผมลำเลย ผมมันผมพลังว่ะ
โอ้ขั้นตอนสุดท้ายนี่ได้ได้ใส่หอมด้วยมัน ฮึบ
โอ้ยใจกัน
ฮึบ ฮึบ
เบิ่งการซอยหอมที่ถือวิธี
นี่ล่ะที่เด็ด นี่
การซอยหอมที่ถูกวิธี ได้การ คนหลายไปมันเปียเนาะ
อืมคือเป็นคนหลายคนหลายมันเปื่อย
คนไหลเปื่อยแล้ว
ก่อนข้างในวะ
อืมขึ้น ออฟ
ออนเดอะออฟ
ออฟ
อืม อุ๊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 ไปนี่แหละ
แซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งตั่วผงชูรสเบิดปุกแหม <laughs>
นี่เนี่ย ป้า
เอ้ย
เห็นหัวสั่นนะแม่ หัวสั่น
ยังไงเสียวหอด
เออมาแม่ เดี๋ยวไปได้มา
เกือบพอเราสิ
เกี่ยวไปดิ ไม่ได้ไปดอกไซดอกมือนี่
ไปตั่วเมียพาไปอยู่นั่นแหม
เออเมียพาไปอยู่
นั่งซ้อนท้ายก็ได้ตั่ว โอ้นี่แหละหม้องมันแซ่บ กรึบเบ้ยชุ่มคอ
ไม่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 
เกลียดความมัก ส่วนแบบวิจารณ์ลัง ใจยาวแบบพาไปสูบมาแบบ สมัครจริงจัง
โอ้กูบ่ได้ไปสูบซ่ามดอกแนวนี่
โอ้พี่ปลามึงเอ็มบีไรครับ พอตัวเมียเนี่ยในบ่นี่
ลักไปเอาไปตัว
ป้าบาทแล้วมึง
ลักไปที่ล่ะ
ตัวเมียเอาตัวเมียตัวผมเอา
เมียบอกเลี้ยงอยู่ได้ว่าสิมาแบ่งกันนำหมู่น่ะไปเลี้ยงก็ได้
โอ้ยต้องไปเลี้ยงบัวให้เขาไปโดดน้ำมันเลี้ยงดี
ซื้อโรยเขานำ สามร้อย
เลี้ยงดีครับเลี้ยง
หรือสองร้อยกว่าบาทนี่แหละ
บ่แล้วนี่ไปซื้อนี่แหล้วอ้างมาจั่งซี้แหละ
ป้าพี่ดู พี่พี่ต้องปั่นเอาให้เอ็มบีไปเลี้ยงไปครับ พี่
ที่ทำกันเนี่ย
โอ้
เออ
อย่าสูบจนนั้นเลยแม่
รอเวลาพี่น้องรอเวลาได้อย่างเดียวรอเวลาอย่างเดียวตอนนี้
ปลาไหลนี่บ่เหลือดอก เปื่อยเบิด
<laughs>
ไปรีบเอาสวยแม่
เอาปิดแก๊สซะปิดแก๊สซะ
มีให้ล้างสวยอยู่ไหม
ปิดแก๊สซะ
เดี๋ยวเขาไปเอาดอก
ย่างแบบก็ได้ในห้องไหม ย่างไปโลด
เดี๋ยวเขาไปเอากันนะ
ห้องอ้ายก็ซ้ำห้องตัวน่ะไปโลด
ลืมเก็บไก่เด้อกินเขาแล้ว ไก่ตากแดดตายเด้อไปกินไก่ตัวเด้อ
โอ้
ส่วนหลักก็ห้องกันไม่บาดเลย
ฮึบ เอ้ย
โอ้เห็ดเสียสุดร่องนี่มี มีค่าหลายเลย ไอ้สุดก็หกสิบห้าเนาะ
เบิ่งเด้อพี่น้องปิดแก๊สแล้วเด้อเอาซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อลิ้นรั่วแล้วแนวใดก็ได้
เออ
แต่ให้เว้าหลายแล้วเจ็บคอ
เก็บ
จวดพี่น้องได้เสียวว้า
แก้วแก้วน้ำแก้วน้ำ
ย
แก้วน้ำแก้วน้ำ
แก้ว
แก้วเลย